รับรองว่าวันที่ 19 นี่ได้ฟังศิลปินร้องเพลงอย่างมากมาย
แน่นอน
ผมร้องนี่ก็ประมาณ 30 กว่าเพลงครับ กะร้องแต่เที่ยงวันเลยอะหัวหน้า
อืม ได้เลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
ครับผมอยากให้ไปเที่ยวกัน
วันนี้เลิกช้าๆหน่อยนะ
ทำไม
ทำไมอ่ะ
รอน้ำขึ้นว่าจะลอยกระทง
ท่าน้ำนู่นตรงนี้ไม่ใช่อันนี้น้ำท่วม
ก็ท่วมมาดิแล้วลอยตรงนี้เนี่ยเราจะเดินไปทางนู้นไหม
แล้วกระทงจะไปไหนแล้วมันก็ติดอยู่ที่บ้านคนเขาเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวปลาพวกปลาสวายมันขึ้นมาเอง มันมาตอดมากิน
นี่ถ้าบอกว่าเด็กๆพวกนี้เป็นพี่น้องแท้ๆกับฉันจะมีใครเชื่อไหมเนี่ย
นี่เด็กรุ่นเดียวกันเลยเหรอเนี่ย
กูอยากเห็นแม่จังเลย
ไม่ใช่ก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ไงเพื่อนก็เพราะว่าวันนี้เราสามคน
ไม่ทำอะไร
ฉันไอ้กล้าแกไอ้กบไอ้ไก่
ว่าไงเพื่อน
ก็เราเรียนจบแล้วก็เลยมีเด็กใหม่ๆมาเรียนต่อจากเราไง
ถูกต้องแล้วล่ะ เอา
พี่บางอย่าง
ไอ้ก้าไก่ไอ้กบและเองชื่ออะไรวะ
ทำไม
อะไรนะ
ชื่ออะไรนะ
ไอ้เกลือ
ชื่อไอ้เกือกทำไมชื่อเหมือนรองเท้าเลยวะ
เกือก
ไม่เหมือนหรอกแกคิดไปเอง เอออยากรู้เด็กๆพวกนั้นชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย
โอ้โห
ถามหน่อยถามหน่อย
สักหน่อยสักหน่อย
ถามจบคนนี่ต้องใส่น้ำขึ้น อะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ติ๊กจ๊อก
สตีฟจ็อบ แล้วเราชื่อ
เฟิร์ก
อะไรนะครับ
เฟิร์ก
โอ้โหเอาบีเอ็มยื่นไมค์ให้เพื่อนชื่ออะไรกันบ้างถาม
ชื่อไอเฟ่ครับ
อ่ะ
ชื่อโชกุนครับพี่ ชื่อกิฟครับ ชื่อชมพูค่ะ คุณปลื้มครับ ชื่อคนโปรดครับ ชื่อปากครับ
ชื่อไก่อะไร
ไอ้
พวกเดียวกัน
มึงไปนั่งตรงนั้นหลานมันก็เพลินนะสิ
ไอ้ไก่ไอ้กบ
ว่าไงเพื่อน
ในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยาเนี่ยไม่มีใครหรอกเพื่อนที่จะไม่รู้จักพ่อขุนไกรพ่อของฉันนี่กล้าเพราะว่าพ่อขุนไกรเป็นนักรบที่เก่งที่สุดในแผ่นดินกรุงศรีอยุธยานี่แล้ว
เก่งอย่างเดียวไม่พอแถมยังร่ำรวยกูไก่ไก่ที่ได้เกาะมึงกินอยู่ทุกวันนี้ไงล่ะ
และที่สำคัญ
อ๋อที่มึงอยู่กับมันได้มึงเกาะมันกินเหรอ
เกาะมันนี่ก็มันเพื่อนเราบ้านมันรวย
มันพูดไปได้ยังไง
พูดมาได้มึงไม่อายปากตัวเอง
ทำไมอ่ะ
ทำนิสัยเหมือนกูเลย
เกาะมันไปก่อน
แกนี่
อยู่ด้วยกันเป็นนานๆด้วย
ฉันบอกเลยนะว่าแกทั้งสองคนเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดสำหรับฉันแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราคือเพื่อนตายกันนะเพื่อนนะ
ใช่
แต่ว่าวันนี้เนี่ยแปลกๆนะทุกครั้งที่ฉันเรียนจบพ่อกับแม่จะต้องมารับฉันกลับบ้าน
เออ
วันนี้ก็เย็นมากแล้วทำไมพ่อกับแม่ยังไม่มารับฉันเลยถ้าขืนรอไปเนี่ยมืดซะก่อนจะกลับบ้านลำบากนะถ้างั้นฉันไม่รอแล้วเดี๋ยวฉันกลับบ้านเองดีกว่า
เออดีเหมือนกัน
แต่ว่าฉันตั้งใจไว้ว่าก่อนที่ฉันจะกลับฉันจะไปลา คนรักของฉันซะก่อนแล้วก็จะไปส่งข่าวให้เขาได้รู้ด้วยว่าฉันเนี่ยเรียนจบแล้ว
มึงมีแฟนแล้วเหรอเนี่ยไอ้ท่า
อ้าวไอ้กบแกลืมได้ไงมะยมลูกสาวพ่อขุนทรงยศไง
มะยม
นี่คบกันมาตั้งหลายปีแล้วแล้วแกไม่มีแฟนไง
มึงจะไปหามะยมกันเหรอ
ใช่
ก็เมื่อตอนหัวค่ำมึงก็ไปเจอที่ไอคอนมาแล้วไม่ใช่ไหม
เออก็กลับจากไอคอนมาวัดท่านี่ไง
แล้วมึงก็จะไปหาเขาอีก
ใช่เดี๋ยวต้องเต้นม้าอีกรอบนึงเนี่ย
คึกจริงๆเชียวดีจริงๆเชียว
นี่จัด
ว่าง่ายๆมีแฟนแล้ว
ใช่
กูก็มีแฟนเหมือนกัน
มีเหมือนกันเหรอ
มีเหมือนกันมี
แฟนสวยหรือเปล่า
ไม่
โอ้โหเยี่ยม
รูปร่างเหมือนนิโป้
ว้าคนอะไรรูปร่างเหมือนนิ้วโป้ง
ก็มันจะปั๊บป้อมหน่อยอะ
ชื่ออะไร
ชื่อไม่รู้ก็เรียกเขาตัวเองตัวเองเขา
โอ้โห คนอะไรไม่รู้จักชื่อแฟนตัวเอง
ก็มันไม่เคยถามชื่อ
ถ้างั้นเดี๋ยวพาไปแนะนำให้รู้จักหน่อยนะ
เดี๋ยวไม่แนะนำ
แล้วแกอะ
อะไรนะ
ไอ้เกือกอยากรู้เว้ย
ฉันมีแล้วนะแกมีเปล่าล่ะฮะ
เออ เกือกมีแฟนเปล่า
ไอ้เกือบมีแฟนยัง
มีแฟนยัง
มีแล้ว
เฮ้ย
ข้างหน้า
มีคนเดียว
มีเป็นพัน
โอ้โห มีเป็นพันยังมียังไงวะน่ะ
มีที่เสีย1,000
เที่ยวแต่เด็กเลยมึงเนี่ย เหมือนมันยังลังเลอยู่ว่าเฮ้ย พันหนึ่ง มันใช่หรือเปล่าวะ
มีทีเสียพัน
เออ ใครพาไปแต่เด็กเลยเนี่ยฮะ
อ้าวจะใครเล่านอกจากพ่อมัน
เอาอะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะไปหามะยมแล้วก็นี่ไปด้วยกันแต่ว่าเด็กๆพวกนี้เนี่ย ตั้งใจเรียนนะถ้าเรียนจบเดี๋ยวพี่จะพาไปสมัครเป็นทหาร
นะครับ
ไป
ผู้หญิงสวย ตรงไหน ใครรู้บ้าง สวรรค์สร้าง มาให้ ทุกสิ่งสม มองตรงไหน เพลินตา ล้วนน่าชม แม่หน้าคม สวยคล้ายไม่ไกลกัน พิปาก คิ้วขาด สิ้นหอมประทินประทุมคู่ ดูเชิดชัน มองตรงไหนเพลินตา สารพัน งามใจนั้นเกินกว่า ค่ายิ่งมี
ไปก็
สำหรับคืนนี้
เอาลำ
พระเอกศรรามของเรารับบทเป็นเจ้ากล้า
ลำแบบนั้นแดงนะ
ลูกของคุณไก่กับแม่พิกู เหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไรนะครับ เป็นศิลปินก็ต้องมีศิลปะไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำนะครับ ติดตามรับชมการแสดงกันต่อ คืนวันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องมีโอกาสนะครับ แสดงอยู่ที่วัดธรรมกิริยานะครับ ตำบลข้าวงามอำเภอวังน้อยอยุธยา ไม่ไกลจากบ้านดาวร้ายน้องแชมป์นะครับ จากอยุธยาไปก็น่าจะไม่เกิน20 โลครับพี่น้อง มีโอกาสก็ติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ และสำหรับฉากต่อไปครับพี่น้อง